เริ่มมีสัญญาณไม่ดีกับบริษัทเอกชนจีนเกินครึ่งที่มีรายได้และกำไรหดหายไปอย่างน่าตกใจ โดย ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่าภาพรวมผลประกอบการบริษัทเอกชนจีนในช่วงครึ่งปีแรกจากการรวบรวมของ Wind และ Choice บริการข้อมูลการเงินหลักของจีนว่าเป็นสถานการณ์ที่รายได้ถดถอยและกำไรหดหายมากที่สุดครั้งหนึ่งโดยนอกจากเผชิญกับผลกระทบของนโยบาย Zero Covid ซ้ำด้วยวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์ บริษัทเอกชนจีนที่จดทะเบียนในเซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้นและปักกิ่งมากกว่า สี่พันแปดร้อย บริษัท ต่างก็มีตัวเลขรายได้ครึ่งปีแรกที่เรียกได้ว่านองเลือด โดยในจำนวนนี้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่างรายงานผลกำไรสุทธิที่ลดลงแทบจะย่ำแย่เหมือนปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โควิดระบาดจนเกิดการล็อกดาวน์ทั่วโลก ตอนนั้นบริษัท ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กำไรหดหายในช่วง หก เดือนแรก โดยอีกตัวเลขหนึ่งที่ตอกย้ำว่าสถานการณ์ปีนี้ย่ำแย่กว่า คือรายงานการขาดทุนของจำนวนบริษัทสูงเกือบ เก้าร้อย แห่งเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นมีเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ บริษัทเท่านั้นที่ผลประกอบการขาดทุน โดยในฐานะที่จีนนั้นครองสัดส่วนเศรษฐกิจเป็นอันดับสองของโลก สถานการณ์รายได้บริษัทที่ดิ่งลงอย่างหนักในครั้งนี้ย่อมมีผลกระทบไปทั่วโลก เพราะบริษัทจีนคือผู้ซื้อรายใหญ่ทั้งสินค้าเทคโนโลยีและผลผลิตอื่นๆของตลาดโลก โดยอลิเซียกาเซียเอเรโร หัวหน้าทีมนักเศรษฐศาสตร์เอเชียแปซิฟิกของธนาคารเพื่อการลงทุนนาติซิส สัญชาติฝรั่งเศส กล่าวว่าเราเริ่มเห็นผลกระทบแล้ว และยังกล่าวอีกว่าราคาน้ำมันและราคาสินค้าพลังงานอื่นๆ ก็ต่างส่งสัญญาณล่าถอย ส่วนโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ เริ่มเห็นใบสั่งสินค้าที่ลดลงแล้ว โดยนักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้เป็นอีกคนที่เห็นคล้ายกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ว่าการควบคุมโควิดอย่างเข้มงวดของจีน และวิกฤตในตลาดอสังหาริมทรัพย์จีน ทำให้ผลประกอบการของบริษัทต่างๆ ปักหัวดิ่งลงอย่างน่าใจหาย ทางด้านแลรี่หู นักเศรษฐศาสตร์ของ Macquarie Group มองในทิศทางเดียวกันว่ารายได้ที่ลดลงของบริษัทเอกชนจีน สะท้อนเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงของจีน และถูกลากให้ถอยหลังไปอีก จากภาคอสังหา สถานการณ์โควิดที่แย่ลง และเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่อ่อนแอลงซึ่งถึงเวลานี้จีนยังยึดติดกับนโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่ควบคุมกิจกรรมและการเดินทางของประชาชน ไล่ล็อกดาวน์ตามเมืองต่างๆ แม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อไม่มาก ส่วนการเดินทางเข้าออกประเทศก็ถูกจำกัด โดยเซี่ยงไฮ้หับการเงินของจีนที่มีประชากร ยี่สิบห้า ล้านคน ล็อกดาวน์ไปนาน สอง เดือน จากนั้นเมืองหลักอื่นๆก็ถูกคุมเข้มทั้งผู้อยู่อาศัยและธุรกิจ รวมถึงเฉิงตู เมืองเอกของมณฑลเสฉวนที่มีประชากรกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ก็เพิ่งล็อกดาวน์ไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน ซึ่งไตรมาสที่สอง จี ดี พี จีนขยายตัวเพียง ศูนย์จุด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน เป็นตัวเลขที่แผ่วเบาที่สุดนับจากเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบ โดยบรรดาธนาคารเพื่อการลงทุนต่างตัดลดตัวเลขคาดการณ์การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจจีนเหลือเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้น เพราะนักวิเคราะห์วิตกด้วยว่าสถานการณ์คลื่นความร้อนที่จะทำสถิติกระทบต่อการผลิตพืชผลทั่วประเทศในพื้นที่ภาคใต้ เช่นเดียวกับบรรดาโรงงานในหลายมณฑลที่ต้องปิดตัวไปเพื่อประหยัดไฟฟ้า ซึ่งไม่ว่ารัฐบาลจีนจะตัดสินใจผ่อนคลายนโยบายซีโร่โควิดตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม หรือไม่ เราคาดว่าเศรษฐกิจและการตลาดจะเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทั้งผิดหวังที่เปิดไม่จริง หรือไม่ก็เผชิญกับการติดโควิดที่เพิ่มขึ้น โดยผลการวิเคราะห์ของบริษัทโนมุระรายงานเมื่อวันที่ สอง กันยายน และสำหรับบริษัทที่จะสูญเสียมากที่สุดในสถานการณ์นี้ ได้แก่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยี อย่างเช่นอาลีบาบา ผลประกอบการไตรมาสที่สอง ทำรายได้ใกล้กับปีก่อน หมดยุคดังเปรี้ยงปร้างที่เคยมีมาหลายปี เช่นเดียวกับ Tencent ที่เปิดตัวเลขการขายไตรมาสแรกดิ่งลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคที่เสียหายไปก่อนแล้ว ได้แก่ธุรกิจการบิน สายการบินรายใหญ่ที่สุดของจีน สาม บริษัท คือ Air China China Southern Airlines และ China Eastern Airlines ต่างเปิดตัวเลขขาดทุนรวมกันถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดหกสี่ แสนล้านบาทในครึ่งปีแรกเท่านั้น โดยทั้งหมดนี้กล่าวว่าสาเหตุมาจากการเดินทางที่หยุดชะงักเพื่อคุมโควิด และการอ่อนค่าของเงินหยวนที่ดิ่งลงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ ซึ่งค่าเงินนั้นมีผลลบต่ออุตสาหกรรมการบินมาก เนื่องจากสายการบินต้องจ่ายเงินนำเข้าเครื่องบินและน้ำมัน ทำให้หนี้ที่อยู่ในสกุลเงินดอลลาร์นั้นเพิ่มมากขึ้น ทางด้านผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เผชิญกับผลประกอบการที่ดิ่งหัวลงมากที่สุด เนื่องจากตลาดบ้านนั้นซบเซาอย่างน่าใจหาย ซึ่งภาคอสังหาริมทรัพย์ครองสัดส่วนใน จี ดี พี มากที่สุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจอรัฐบาลบีบรัดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เพื่อหยุดยั้งการให้สินเชื่อที่ปล่อยปละละเลยในอุตสาหกรรมนี้ จนถึงวันนี้ราคาอสังหาได้ดิ่งลง พร้อมกับยอดขายบ้านใหม่ที่สุดแสนจะซบเซา โดยวิกฤตที่เข้ามาซ้ำเติมเมื่อเร็วๆนี้ คือการตอบโต้ของกลุ่มผู้ซื้อบ้านว่าจะไม่จ่ายค่าจำนองบ้าน หากผู้ประกอบการยังสร้างบ้านให้พวกเขาไม่เสร็จ ก็ยิ่งทำให้ตลาดนั้นปั่นป่วนมากกว่าเดิมจนทำให้รัฐต้องเข้าไปจัดการข้อพิพาทเพื่อลดวิกฤตที่อาจจะบานปลายไปส่วนอื่นๆ โดยท่ามกลางสถานการณ์นี้ บริษัท Country Garden อสังหาเบอร์หนึ่งของจีนที่ทำยอดขายได้สูงสุด เพิ่งแถลงตัวเลขกำไรสุทธิครึ่งปีแรก ดิ่งลงไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดยบริษัทให้เหตุผลว่าที่ผลประกอบการออกมาแย่แบบนี้ เป็นแรงผลักดันจากปัจจัยภายนอกที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ทั้งโควิดระบาดรอบใหม่ในหลายพื้นที่ของจีนทั้งสภาพอากาศสุดขั้วและภาคอสังหาที่อยู่ในช่วงขาลงอีกด้วย และในส่วนของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีนั้น ผู้บริหารฝ่ายสินทรัพย์ดิจิทัลของ เจ พี Morgan ชี้ว่าสินทรัพย์คริปโตส่วนใหญ่ในตลาดนั้นยังเป็นเพียงแค่ขยะเท่านั้น และยังไม่ถึงเวลาสำหรับกรณีการใช้งานจริง ขณะที่แบงก์ชาติสิงคโปร์เตรียมออกกฎใหม่เพื่อให้นักลงทุนรายย่อยเทรดคริปโตได้ยากขึ้น ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่านักลงทุนเหล่านั้นไม่รับรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงอย่างไร้เหตุผล ซึ่งอุมาฟารุกประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารหรือ ซี อี โอ Onyx Digital Asset ของ เจ พี Morgan วานิชธนกิจแถวหน้าของสหรัฐ ได้กล่าวในงานสัมมนา Green Shoes ที่ธนาคารกลางสิงคโปร์จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ว่ากฎระเบียบของทางการยังไล่ตามอุตสาหกรรมคริปโตที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วไม่ทัน ซึ่งกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางสถาบันการเงินดั้งเดิม หลายแห่งไม่ให้เข้าไปมีส่วนร่วมในตลาดสกุลเงินดิจิทัล โดยเขาได้กล่าวเสริมว่าคริปโตส่วนใหญ่ในตลาดตอนนี้ ยกเว้นแค่โทเค็นไม่กี่สิบสกุลยังเป็นแค่ขยะ ดังนั้นเขาจึงมองว่ากรณีการใช้งานจริงยังไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ฟารุตยังกล่าวอีกว่าอุตสาหกรรมคริปโตยังไม่สุกงอมพอที่จะใช้เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมมูลค่าสูงอย่างจริงจัง ระหว่างสถาบันการเงินดั้งเดิม หรือ host ผลิตภัณฑ์ เช่นเงินฝากที่แปลเป็นโทเค็น โดยในทางกลับกัน เขาเชื่อว่าคริปโตบล็อกเชนและเว็บสามยังพัฒนาไม่สุดจึงเป็นช่องทางสำหรับการเก็งกำไรอย่างแพร่หลายในขณะนี้ โดยทั้งนี้แม้ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ถือได้ว่า เจ พี Morgan เป็นสถาบันการเงินที่เป็นมิตรต่อคริปโต แต่โฟกัสหลักของแบงก์ใหญ่อยู่ที่เทคโนโลยีบล็อกเชนและวิธีการนำไปใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อปรับปรุงบริการของสถาบันการเงินดั้งเดิม โดยในงานสัมมนาเดียวกันนั้น ราวีเมนอน กรรมการผู้จัดการ เอ็ม เอ เอส เผยว่าสิงคโปร์มีแผนที่จะออกกฎข้อบังคับใหม่ ที่จะทำให้นักลงทุนรายย่อยเทรดคริปโตเคอเรนซียากขึ้น ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่านักลงทุนเหล่านั้นไม่รับรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงอย่างไร้เหตุผล โดยระหว่างการอภิปราย เมนอนแจกแจงว่าแม้จะมีคำเตือนและก็มาตรการต่างๆมากมายแต่จากผลสำรวจพบว่าผู้บริโภคทั่วโลกซื้อขายคริปโตกันมากขึ้น เนื่องจากเชื่อว่าราคาจะพุ่งทะยานแรง จนทำให้ดูเหมือนไม่รับรู้อย่างไร้เหตุผล เกี่ยวกับความเสี่ยงในการเทรดสกุลเงินดิจิทัล นอกจากนี้เมนอนยังได้ระบุความเสี่ยง ห้า ข้อที่เป็นจุดมุ่งเน้นของแนวทางของ เอ็ม เอ เอส ได้แก่การป้องกันการฟอกเงิน และความเสี่ยงในการระดมเงินสนับสนุนการก่อการร้าย การจัดการเทคโนโลยีและความเสี่ยงเกี่ยวกับไซเบอร์ การป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับนักลงทุนรายย่อย การสนับสนุนคำสัญญาเกี่ยวกับเสถียรภาพของ Stablecoin และการลดความเสี่ยงที่อาจเกิดกับเสถียรภาพทางการเงิน โดย เอ็ม เอ เอส มองว่าคริปโตนั้นไม่เหมาะที่จะใช้เป็นเงิน และมีความเสี่ยงสูงสำหรับนักลงทุนรายย่อย เนื่องจากขาดคุณสมบัติหลักสามประการของเงินตรา คือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เก็บรักษามูลค่าได้ และเป็นหน่วยที่วัดได้ โดยเขากล่าวว่าสิ่งที่ เอ็ม เอ เอส กำลังพิจารณาคือการเพิ่มแรงเสียดทาน เพื่อคัดกรองการเข้าถือคริปโตของนักลงทุนรายย่อย ซึ่งอาจรวมถึงการทดสอบความพร้อมของผู้บริโภค หรือการจำกัดการใช้บริการสินเชื่อเพื่อการเทรดคริปโต โดย เอ็ม เอ เอส จะสำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ภายในเดือนตุลาคม ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ราคาคริปโตยังคงล้มลุกคลุกคลาน ขณะที่อเมริกาก็ขึ้นดอกเบี้ย และอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงลิ่ว ต่างกระตุ้นให้นักลงทุนหันหลังให้กับสินทรัพย์เสี่ยง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ